สิงห์ขาวก็มาในโทนสีม่วงคาดขาวเหมือนเดิมครับ
แมตช์ที่แล้วนี่ชนะด้วยกันมาทั้งคู่ครับทั้งประดู่แล้วก็ทางด้านสิงห์ขาวครับ ช่วงหลังเล่นดีขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านสิงห์ขาวครับเริ่มปรับตัวเข้ากับ สภาพสนามได้แล้วครับต้องบอกว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ ครับเนี่ยสิงห์ขาวนี่ก็เข้ารอบไปแล้วด้วยเช่นกันครับ รอผู้รักษาประตูสวมถุงมือก่อนครับ
เอาล่ะมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับมาดูในเกมที่แล้วผลงานค่อนข้างจะดีเลยครับแต่เกมนี้มาเจอกับสิงห์ขาวครับ สิงห์ขาวแบมบ้ายิงลูกนี้ก็แหมโอ้โหเสาตัว รับกระชอกเลยครับ ในเกมที่แล้วประดู่เอาชนะคู่แข่งมาสี่ประตูต่อสองครับเกมนี้มาเจอกับเรียกว่าสิงห์ขาวครับโอ้ตอนนี้สิงห์ ขาวนี่เรียกว่าสิงห์โหยเลยครับ โอ้แล้วเจ็บหรือเปล่าครับซาโนโก้
โอ้ โอ้โหนี่ถึงกับมึนเลยครับ
เอาน้ำให้เพื่อนได้ครับข้างสนามครับสิงห์ขาว โอ้ซาโนโก้ครับ นานๆแกจะลงไปคุกเข่าแบบนี้ครับปกตินี่ตัวโอ้โหเรียกว่า ทั้งบอลทั้งขานี่ไม่เคยลงครับ แข็งแรงมากครับตอนนั้นสิงห์ขาวสี่คนเรียกว่าผู้เล่นต่างชาตินี่ซาโนโก้อาบัสโรเจอร์แล้วก็แบมบ้าเนี่ยโอ้แข็งแกร่งจริงครับ ใครไม่เคยแข่งด้วยไม่รู้ครับผมนี่ประสบกับตัวเองมาแล้วครับ
เหมือนวิ่งชนหินเลยครับ
อ่า <laughs> ใช่ครับแกนี่โอ้โหอยากจะ เหมือนเหมือนวิ่งชนตึกเลยครับ โอ้ใครไม่เคยพบกับแกนี่ก็อาจจะยังไม่ทราบครับผมนี่ประสบการณ์ส่วนตัวเลยครับ
โดยตรงเลยครับเนี่ยผมสัมภาษณ์มาแล้วนะเขาบอกว่าเหมือนวิ่งชนหินเลยครับ
ใช่ครับ ผมนี่เหมือนนุ่นเลยครับแม่ไปวิ่งชนกับแกนี่กันเหล็กทั้งแท่งครับ ดูครับ
ดูบอลค่อยๆเคาะกันหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยครับ
ใช่ครับ แหมวันนี้ดูซานโนโก้นี่แกเอาเสื้อใส่ในกางเกงด้วยครับจะเรียบร้อยไปไหนอะวันนี้ ปกติเนี่ยเอาเสื้อออกนอกกางเกงครับดูครับ วันนี้ดูเหมือนตัวผู้เล่นไม่ค่อยสมบูรณ์ครับทางด้านสิงห์ขาวครับนอกจากสี่เรียกว่าสี่ผู้เล่นตัวหลักของทางด้านสิงห์ขาวเนี่ยซานโนโก้อาบัสโรเจอร์แล้วก็แบบบ้าเนี่ย ที่เหลือเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปแต่ละแมตช์เรื่อยๆครับต้องบอกอย่างนั้นครับ
ใช่ครับปกติก็จะใช้วุฒิแล้วก็ทางด้าน ปานครับ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วดูประตูโล่งเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนี่เล่นเกมมาไม่ถึงสองนาทีดีครับโอ้ดูว่ากองเชียร์ได้เฮลั่นเลยครับทางด้านสิงห์ขาวครับแล้วมาจากทางด้านแบมบ้าศูนย์หน้าตัว จบสกอร์นี่เพชรฆาตปิดวิญญาณเลยแบมบ้าครับ บางคนนี่แม่บางทีไปเจอแบมบ้าแล้วบอกซ้ายอย่างเดียวนี่เมื่อสักครู่นี่เข้าขวาล็อกเข้าซ้ายครับแล้วประตูโล่งๆครับ
โดนแล้วครับหนึ่งลูกแล้วนะนะประดูครับ
โอ้ยประดูตอนนี้นี่แล้วบางทีเจอสิงห์ขาววันนี้ยังตั้งเกมไม่ติดนี่โดนก่อนเลยครับ แต่ก็ไม่แน่ครับบางทีโดนนำไปก่อนก็ใช่ว่าจะชนะหรือจะแพ้ครับ เวลานี้ยังมีอีกสี่สิบนาทีครับโอ้โหแล้วดูว่าอาบัสหลอกสวย อาบัสให้ตรงกลางมาซาโนโก้เปลี่ยนกลางออกมาทางซ้ายครับ จะไปแตะหลบลูกนี้ยากครับแม่ ตูมย้อนกลับมา โอ้โหดูครับแม่ จะทำชิงลูกนี้ไม่ได้ครับ มดมดผมว่านี่นี่สั้นกว่านี้นะ ชอบชอบนะชอบว่าเดี๋ยวติดต่อให้เหรอ ชอบใส่คนใส่เกงสั้นๆ ให้ยัดมาลูกนี้ ไม่ได้ครับ ไปดูพวกเกียรติเพชรเนี่ยสั้นทุกคนนักมวย มาแต่ละทีไม่นั่งแข้งก็ตีนเอาเปล่า ขาวไงอ๋อ
โจเล่นขวาก่อนโจ ขวาก่อนเลยต้องซ้ำอ่ะ
เกมนี้เริ่มมาก็อึดอัดเลยนะทางด้านประดูครับแต่ว่าโดนประตูเร็วไปนิดนึงครับตอนนี้เกมก็เลยทำให้เล่นยากขึ้นครับ เตะมุมมันเปิดไปเสาไกลแหมไม่ผ่านครับมงทิ้งมาได้ครับอาบัส ยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับประดู
โจนี่จะเป็นคนทุ่มเองนะทุ่มมาให้เจ ถึงสิโอ้โหสุดเส้นแล้วก็พยายามจะเปิดตบเข้ามาข้างในครับไม่ผ่านนะครับ เป็นบอลตั้งเตะนะด้านเจครับ
เตะมุมเปิดยัดมาลูกนี้มงทิ้งได้ครับแล้วยิงสวนโอ้โหโจครับ อ่าจังหวะนี้เรียกว่ายิงสวนเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ เอาให้บอลห่างไปนิดนึงดูครับแบบบ้าสเต็ปโอ้ลีลาแกพาวๆจริงๆครับ ให้สั้นๆมาซาโนโก้ ขวางสนามเลยครับออกมาทางซ้ายครับย้อนกลับมาซาโนโก้แบบพลิกดูครับลูกนี้ไปได้ โอ้โห ไม่ตรงกรอบแม่โอ้แล้วตรงกรอบลูกนี้ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับ
โอ้โหนี่ยิงกว่าครึ่งสนามเลยครับ
โอ้โหแม่ยิงนี่น้ำหนักและทิศทางเนี่ยโอ้โหเกือบจะตรงกรอบอยู่แล้วครับ
ขอให้ไปทางด้านขวาเจ ล็อกไปล็อกมาอยู่เลยทางด้าน ข้างหลังนี่ต้องระวังครับแล้วผู้สาวตูเตะเคลียร์ทิ้งเลยดีกว่าครับ โอ้โหมันเชื่อมกันไม่ติดจริงๆครับตอนนี้ประดู่ครับ
ปุ่มขนานเส้นลูกนี้แหมโอ้โหจังหวะไหลชนไหลจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ ให้ไปลูกทุ่มกับสิงห์ขาวแล้วเล่นสั้นครับซาโนโก้ ซาโนโก้ให้ออกมาทางขวาครับแบมบ้า ย้อนกลับมาอาบัส ซาโนโก้ แหมดูจังหวะแกคึงบอลนี่มาให้เหลี่ยมตัวเองนี่ได้เปรียบตลอดครับ โอ้โหแล้วโรเจอร์นี่แกดูดบอลอย่างกระจับวาง
อยากจะเอา แม่เหล็กมาดูดลงนิ่มๆครับเอาแล้วโรเจอร์เข้าซ้ายโอ้โหให้แบมบ้าครับตรงนี้แบมบ้าเขี่ยเข้ามาตรงกลางแตะหลบหาจังหวะไม่ได้ยิงครับเอาแล้วตัดขึ้นมาสองต่อสามตัดสินใจยิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับ กลับมาอาบัตโอ้โหโดนไล่เข้ามาลูกนี้เล่นลำบากครับ
ใช่ครับแล้วเจ้าตัวไปกดดันด้วยครับดูครับเล่นสั้นมา
โอ้โหที่สับเท้าหล่อครับบัฟ
เตะทิ้งออกมาแล้วแบบมาจังหวะนี้จับบอลไม่ได้ครับโดนเตะสวนมาลูกนี้ก็หลาเข่าซองเสาตูเล่นเร็วทันทีครับ โรเจอร์ ให้ตรงกลางมาแบมบ้าแทงต่อไม่ผ่านครับ สากัดทิ้งโอ้โหตอนนี้เรียกว่าประดูนี่ยังต่อเกมไม่ติดเลยครับเจ้าตัว เจอเรียกว่าเกม pressing ของทางด้านสิงห์ขาวครับ แบบว่าแปะออกมาทางขวาซาโลโก้ทางออกมาริมเส้นแล้วครับ แต่มาแต่งซ้ายโอ้โหจังหวะนี้เต็มเต็มครับ ยังติดบล็อกครับออกข้างเลย ทุ่มย้อนกลับมาอาบาสแต่หลบไปสวยอาบาสยิงไงครับฉลับโอ้โหจังหวะสองดูครับแบบว่ายังถึงครับ หลบไปทางขวาให้แล้วจะทำชิ่งไม่ผ่านยังได้อยู่ซาโนโก้ ตั้งกันใหม่นู่นเลยครับหลังสุด ให้ออกมาโรเจอร์ ขอสั้นหน่อยแม่ต้องบอกว่าทักษะบอลของทางด้านสิงห์ขาวเนี่ยดีอยู่แล้วครับดูว่าจังหวะวางบอลไปแม่นครับ ไปเองครับทางซ้ายแล้วตกคืนอุ้ยไม่ถึงครับแม่จังหวะนี้ ไปมุมเล่นสั้นครับ โรเจอร์ ซาโนโก้โอ้โหให้มาลูกนี้ผู้ตัดสินให้ไปลูกได้เปรียบครับแต่มาแล้วยิงฉลับเข้าซองโอ้โห จังหวะซาโนโก้ดูว่าโดนเข้ามาเต็มๆเลยครับเมื่อสักครู่แต่ว่าผู้ตัดสินให้ไปลูกได้เปรียบไปครับ
มันจะไปบอกว่ารองเท้าไอ้นี่ไม่ได้หรอกซาโนโก้มาใส่รุ่นเดียวพี่ <laughs> ดูมันยิง <laughs> พี่จะไปอ้างรองเท้าไม่ได้แล้วล่ะ
ให้มาดูแล้วแบบว่าจังหวะนี้โอ้โหดูเจอกองหลังนี่ต้องเตะทิ้งเลยครับ
ไม่ได้
เฮ้ย มันยิงแต่ยังไม่เข้าดูดิ
โอ้แล้วยิงยิงผมอะเพราะวันนั้นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้นั้นเปิดให้ขนาดนั้นมันต้องยิงว่ะ
ทางเตะเล่นสั้นครับ แต่ดูทางด้านเอาแล้วโดนเทสเข้ามาจังหวะนี้ให้มาไม่ผ่านอีกแล้วครับซาโนโก้ โดนบีบไปทางซ้ายแล้วโอ้โหดูแม่เหลี่ยมก็ยังได้เปรียบครับ
โอ้โหนี่ทาน้ำมันในตัวหรือเปล่าครับเบียดยังไงก็ไม่ล้มครับ คนเข้าไปเบียดนี่ลื่นจะล้มเอาด้วยครับ
โอ้
อ่าบาสโอ้โห
อาบาสเตะว่าวครับ โอ้แล้วฟาหรือเปล่าจังหวะนี้ เฮ้ยเยอะมีเสียงนกหวีดจะมีการเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามด้วยครับเปลี่ยนเลยครับ เอาเล็กลงมาแล้วตอนนี้ เล็กลงมาทำตำแหน่งเล่นตัวลุกครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะลงมาแล้วเล่นตรงไหนครับ
บาส ยิงลูกนี้ก็ข้ามคานครับ
อุปดูนี่เรียกว่ายังไม่ได้สร้างความกดดันให้ผู้รักษาประตูของสิงห์ขาวเลยครับ
มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งแล้วทางด้านประดู่ครับ โหลเจอแต่หลบได้อยู่ตรงกลางครับ มองหาเพื่อนแล้วเลือกมาที่เป็น แบมบ้าโอ้โหยังไม่ผ่านนะโดนบัฟตัดได้ท็อปลูกนี้โอ้โหสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์ครับ
ตั้งเตะจากแดนตัวเองขึ้นมาครับ ปาดยาวมาลูกนี้ เอาเตะไม่โดนครับจังหวะสองยังเป็นประดูครับ ไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนครับ โรเจอร์โอ้ฉลับโรเจอร์แล้วก็บอลสุดท้ายโอ้โหผู้รักษาประตูไม่กล้าใช้มือครับดูครับจังหวะสอง คืนไปติดให้ทียังได้ครับโรเจอร์ ย้อนกลับหลังมาซาโนโก้ แบบบ้าซาโนโก้เข้าขวา ล็อกเข้าซ้ายแล้วไหลเอาเน่งๆจับแล้วเอ้าโอ้ ยเหยียบบอลกลับมาครับเสียท่าเลยครับสิงห์ขาว โอ้นี่จังหวะที่มาคุณแล้วจับดีๆนี่ยังไงก็ได้จบครับ ให้ย้อนกลับมาซาโนโก้เข้าขวาอีกทีนึงลองยิงแล้วคราวนี้โอ้โห ไปเซฟอีกครับแม่จังหวะสุดท้าย ไปมาติดบัมบ้าออกข้างครับ ตอนนี้เกมของทางด้าน ประดู่นี่เรียกว่าต่อเกมกันตรงกลางเองแม่เป็นรองสิงห์ขาวเยอะทีเดียวครับให้ทางขวามาเล็ก ไหลตามช่องไปลูกนี้คืน ยิงแล้วก็โอ้โห นี่ครับเป็นจังหวะแรกที่ต้องบอกว่าน่าจะได้เหมือนกันครับทางด้านประดู่ครับแล้วแบบว่าไม่ได้ระวังลูกนี้ ไปขัดขากันไว้ฟาวครับ โอ้โหดู
จะเล่นเร็วก็ได้นะแต่มันต้องตรงจุดครับ บับโยนไปหน้าปากประตูลูกนี้ยังโหม่งทิ้งได้ครับอาบานดับเบิลคืนโอ้โหไม่ดีครับลูกนี้เกือบขาดครับ ซาโนโก้ให้มาโอ้โหแล้วดูแบมบ้าตัวต่อตัวนี่กระโดดบอลหลบแล้วดูจะไปเองดูดึงทั้งเสื้อดึงทั้งกางเกงครับโอ้โหนี่ยังไปได้ครับโอ้โหทั้งชุดเลยไหมครับ
โอ้ไปดึงมากๆต้องระวังโดนใบเหลืองด้วยหรือเปล่า โอ้แบมบ้าบอกว่าทำไมผู้ตัดสินไม่ให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับ
ฟรีคิกครับเลือกเป็นทางด้านโรเจอร์จะน่าจะเป็นคนโอ้โหแล้วเขี่ยสั้นๆให้โรเจอร์อีกทีนึงแปะไปเสาสองแบมบ้าจับเกมเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้เหมือนง่ายเลยครับดูครับเล่นกันสามประสานครับ โอ้โห เล่นกันเหมือนแต่จริงๆจังหวะให้บอลในกองหลังประตูยืนงงกันไปเป็นแถวเลยครับโอ้โหดูว่าเจอลูกสูตรเข้าไปครับของสิงห์ขาว อู้เจอกับนักเตะต่างชาติที่ต้องบอกว่าเรื่องความแข็งแกร่งแล้วบางทีเรื่องความคล่องตัวเนี่ยเป็นรองครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเบสิกแน่นจริงๆครับทั้งหมดสี่คนเนี่ย นี่คือระดับอาชีพได้เลยครับ
เปิดไปลูกนี้ก็ยังไม่แม่น ทางด้านประตูเนี่ยมีแค่จังหวะเดียวเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ที่จะเสียประตูครับที่ไปกดดันผู้รักษาประตูของสิงห์ขาวได้ครับ นอกนั้นนี่ต้องบอกว่ายังไม่มีเรียกว่าไปกดดันในกรอบเขตโทษของสิงห์ขาวเลยครับ แม่แล้วลูกนี้ดูครับแบบว่า จากเกมรับมา ดูครับจังหวะเกมรับมาเกมลุกจังหวะลุกรับนี่โอ้เปลี่ยนเร็วมากครับทางด้านสิงห์ขาวแล้วดูว่าแบบบ้าโยกเองเลยครับเอาให้ไม่ดีจังหวะนี้แบมบ้าก็ยังถึงก่อนแล้วจังหวะสุดท้ายแหมอาบัสถึงก่อนแล้วดูตาสวนกลับบ้างครับสิงห์ขาวให้ทางขวาปล่อยบอลไหลครับซาโนโบทันด้วยครับริมเส้นไม่ออกแต่ว่าจังหวะนี้ดูจับบอลแล้วเสียจังหวะไปเองครับซาโนโบ เอาแล้วจะไปลุยลูกนี้ยังได้ครับ ตูมเลนสั้นครับ ตามไปทางขวาปั๊บ ดูว่าตอนนี้เกมเริ่มจะบุกไม่ค่อยขึ้นเหมือนกันครับทางด้านประดู โอ้แล้วให้บอลแบบนี้ต้องระวังเลยครับผม
จะให้มาทางเจเนี่ยนะครับ แต่โดนโรเจอร์เนี่ยจะ คอยเพสอยู่ครับเล่นลำบากครับ
เกมที่แล้วนี่เจกับโจก็ถือว่าเล่นได้เด่นเลยครับ โอ้
ข้ามโอ้โหข้ามจริงๆครับข้ามหัวไปด้วยครับ
ให้จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับสำหรับประดูครับปั๊บหยอดสั้นๆมา ปั๊บต้องย้อนกลับไปแล้วตู้ก็จังหวะนี้เปิด ไม่ดีครับ บาบ้าเก็บได้ครับขวามีซ้ายมีให้ทางขวาครับเลือกมาที่ซาโนโก บาบ้าให้ตามช่องเอาดูซาโนโกโอ้โห จับบอลไม่อยู่จังหวะสุดท้ายมา บาบ้าดูมาอีกแล้วแล้วทางขวาบาบัส โอ้ เจ้าตัวเสียใจเลยครับดูครับ ขึ้นทางขวาประดูเล็ก ย้อนกลับมาปั๊บ เปิดจะให้นะนั่นโอ้โหโจนี่ไม่ถึงแล้วดูเกมสวนมาโอ้โหสี่คนครับให้บอลไม่ผ่านครับจังหวะสุดท้ายฉลับแล้วได้เป็นลูกทุ่มของสิงห์ขาวครับทางด้านซ้ายครับ ทุ่มย้อนมา ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ดูว่าขวางสนามมาขวาอาบัส แบบบ้าแม่จับบอลไม่ดีตอนนี้แล้วโอ้โหตัดสินใจยิงหรือเปล่าครับเล็ก ห่างเยอะครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับทางด้านประดูครับ โอ้โหดูนี่จับบอลรอเลยครับแต่นั่นแบบว่ามั่นใจในการเรียกว่าปะทะของตัวเองครับ โอ้เรียกว่าทั้งใหญ่ทั้งแข็งครับโอ้แล้วดูอ่า แล้วโอ้โหโรเจอร์แกขยันจริงๆครับดูเขาไปเก็บบอลกลับมาได้ให้ย้อนกลับมาซาโนโดเข้าขวาลองหรือเปล่ายิงลูกลูกนี้โอ้โหรับเกือบไม่ติดครับ
บาฟโยนมาด้านซ้ายลูกนี้แล้วจับบอลไม่ดีครับโดนตัด เป็นอาปัตเนี่ยขึ้นมาเองครับ แล้วเกี่ยวคืนให้แบมบ้าแล้วดูไม่มีใครเข้าหลอกทำหน้าได้เขี่ยสั้นๆลูกนี้ขาดอีกครับ ท็อปวางขึ้นมาถึงหน้าโจจับต้องตามไปอีกทีหนึ่งแล้วเสียบอลครับ โอ้โหเกมตรงกลางตอนนี้กลายเป็นทางด้านสิงห์ขาวครับมาครับโรเจอร์หลอกง่ายๆแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหแล้วดูครับวิ่งมากระโดดชนกันที่ท่าดีใจของคู่นี้ครับ โรเจอร์กับทางด้านอาบัสครับโอ้โห ได้กระโดดชนกันวันไหนไม่กระโดดชนกันไม่รู้นอนหลับหรือเปล่าครับ <laughs> เป็นท่าดีใจในเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยครับสองคนนี้ครับ อาบัสนี่อาจจะทำประตูได้น้อยกว่าเพื่อนก็จริงแต่ว่าแม่เจ้าตัวก็เด่นในเรื่องเกมรับครับส่วนใหญ่
ถือว่าเป็นหัวใจในแนวรับจริงๆของด้านสิงห์ขาวเลยครับอาบัต
โอ้โหเรียกว่ามาเสียประตูที่สามตอนนี้นี่ลำบากทีเดียวครับทางด้านประดู
อาจจะยังไม่เคยเห็นทางด้านสิงห์ขาวเล่นนะทางด้านประดู
ใช่
โอ้โหวันนี้นี่งานหนักเลยครับ
ใช่ครับในการต่อเกมทำ ต่อเกมขึ้นมานี่จังหวะให้บอลกันนี่ค่อนข้างจะเข้าใจเกมกันสูงครับทางด้านสิงห์ขาวครับ
นอกจากสองแมตช์แรกครับที่ พ่ายมาครับทางด้าน สิงห์ขาวหลังจากนั้นนี่ต้องบอกว่าฟอร์มดีจริงๆครับ หนูตะลุยมาเองครับโรเจอร์ ให้ลูกนี้ยังดีครับยังตัดได้ทางด้านท็อป
ก็ไม่ไม่ไม่ได้นี่นะพี่
ให้ย้อนกันมาแบบว่าโรเจอร์จะคืนไม่ถึงแล้วโดนสวนครับเอาแล้วมาดูขึ้นมาแต่แล้วมีซ้อนสองเตะทิ้งไปเลยครับอ่าอยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับแล้วก็จะทดเวลาบาดเจ็บเอาไว้หนึ่งนาทีครับ
โอ้เสยมาได้ด้วยแล้วถึงแบมบ้า แบมบ้าดูรอเพื่อนก่อนครับอาบัตวิ่งอ้อมไปแล้ว เชฟข้ามไปด้านซ้ายโอ้โห จังหวะเอาครับตัดแล้วสวนขึ้นมาครับเล็กด้านขวาตรงกลางนี่มีเพื่อนด้วยครับหนูเลือกเปิดมาเกี่ยวข้องโอ้โหลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
ลูกนี้ตัวบางไปหน่อยครับน่าจะเป็นทางด้านโจครับโอ้จังหวะนี้ถ้าท้องโดนหนากว่านี้สักนิดหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเลยครับ
โอ้จังหวะโต้กลับขึ้นมาตะกี้นี่น่าได้ประตูจริงๆนะทางด้านปาดูครับ
ใช่ครับก็ถือว่าน่ากลัวเลยครับจังหวะเขาเตะแท็กมาสักครู่ครับ
แบบบ้าซาดูโก้กลับไปที่ซาดูโก้อีกทีครับ ขอเอาไปทางด้านซ้าย ซาดูโก้นี่ตัวตัวเชื่อมเกมแดนไกลจริงๆครับซาดูโก้ดีมาทางด้านขวา แบมบ้าจับของหนีไม่ผ่านครับเจ โดนไล่มาขึ้นมาลูกนี้เอาครับยังผ่านไม่ได้โจไม่ได้เล่นครับในจังหวะนี้สกัดที่บอลแล้วดูครับโอ้โหดีออกมาด้านขวาได้แล้วครับแบมบ้า ของหลบโอ้โหแล้วเกี่ยวหนีให้ จริงๆลูกนี้จะเกี่ยวแล้วไปเล่นเองด้วยครับ
เป็นเตะมุมทางด้านขวาของสิงห์ขาวครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็สำหรับเกมในครึ่งเวลาแรก
โอ้โหเห็นเล่นกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อนตายจริงๆครับ
อ่าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก